สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ 24 มีนาคม 2563 นะคะ ภาพรวมตลาดจริงๆวันนี้เนี่ยมองว่าน่าจะเป็นอีก session หนึ่งที่เห็นความผันผวนค่อนข้างเยอะนะคะ กรอบหลักยังไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ยังมองเป็นทางลง แต่ว่าในระยะสั้นน่าจะมีโอกาสที่จะเห็นภาพของการฟื้นตัวขึ้นในระยะสั้นนะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยของเราเนี่ยมีความเหวี่ยงค่อนข้างเยอะอิงทางลงนะคะ แล้วก็มี circuit breaker นะคะ ไป1ครั้งนะคะ เป็นเลเวลแรกนะคะ ซึ่งก็เป็นการใช้ครั้งแรกนะคะ หลังจากที่ได้มีการปรับเปลี่ยนกฎตัว Circuit Breaker นะคะ จาก 10% ในเลเวล 1 ลงมาเหลือที่ 8% นะคะ แต่ว่าก็มองว่าเรื่องของความกังวลใจของตลาดที่มีต่อผลกระทบของโควิด -19 ยังคงดำเนินต่อไปนะคะ ความล่าช้าในเรื่องของ การดำเนินนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ หรือว่าในการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบตรงนี้เนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างจะ มีผลต่อ sentiment ตลาดนะคะ ในระยะสั้น ก็ยังมองว่าต้องจับตาดูอยู่ที่สหรัฐนะคะ ยุโรปแล้วก็ของประเทศไทยนะคะ ก็เป็น3ส่วนหลักๆที่น่าติดตามสำหรับความคืบหน้าของโควิด -19 ตอนนี้นะคะ ในส่วนของสหรัฐเองเนี่ยมีการทุ่มในเรื่องของมาตรการในการช่วยเหลือกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งทางการเงินและการคลังค่อนข้างเยอะนะคะ อย่างเรื่องของร่างกฎหมายที่จะให้มี ใช้เงินในการช่วย ในนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยที่ทรัมป์พยายามจะผลักดันเนี่ยก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเฟลเป็นรอบที่2นะคะ ยังไม่ผ่านในชั้นวุฒิสภานะคะ ก็คงต้องรอดูเรื่องของการ พูดคุยกันต่อไปนะคะ จนกว่าจะผลักดันร่างตรงนี้ผ่านไปได้นะคะ ในส่วนของเฟดเองนะคะ ก็ดำเนินการในเรื่องของมาตรการการเงินต่อไปนะคะ เรื่องของการ inject QE เข้ามาในระบบนะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยคือประกาศตัวเลขว่าจะทำ QE แบบไม่จำกัดจำนวนนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเข้ามามีผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ มีการอ่อนค่าลงไปนะคะ แล้วก็ ปริมาณเงิน QE มหาศาลไม่ได้นอกเหนือไปจากของเฟดเองที่ประกาศแบบไม่จำกัดจำนวนแล้วเนี่ยก็ยังมี QE ของภูมิภาคอื่นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง ฝั่งยุโรปเองนะคะ หรือว่าในเอเชียเองเนี่ยก็มีการประกาศนะคะ ในเรื่องของการ inject เงินเข้าไปช่วยพยุงตลาดต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นเลยว่ามี flow ที่ไหลออกมาในตลาดเนี่ยน่าจะค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงนะคะ ในทางกลับกันเนี่ยค่าเงินตัวทองคำเนี่ยก็ได้อานิสงส์จากตัวของมาตรการ QE แล้วก็ในส่วนของค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนลงด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ลองมาดูในส่วนของประเทศไทยบ้างนะคะ ประเทศไทยของเราเองเนี่ยตอนนี้ก็คงต้องจับตาดูการประชุมครม.ในวันนี้ให้ใกล้ชิดนะคะ เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเตรียมที่จะออกนโยบายในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจรวมไปถึงแผนในการรับมือกับโควิด -19 ด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คงต้องรอดูความคืบหน้านะคะ ว่าเป็นอย่างไร แล้วก็ที่จะชัดเจนมากขึ้นในวันพรุ่งนี้ก็คือการประชุมกนง.นะคะ ที่ ลดอัตราดอกเบี้ยฉุกเฉินไปแล้วเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะแต่ว่าการประชุมในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็ยังมีหลายฝ่ายที่คาดการณ์ว่าน่าจะอาจจะเห็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงได้อีกครั้งหนึ่งนะคะที่ 0.25% นะคะมาอยู่ที่ 0.5% นะคะเพราะว่าผลกระทบเนี่ยในส่วนของโควิด -19 เนี่ยถือว่ามีค่อนข้างมากนะคะต่อเรื่องของ ตัวการเติบโตของ GDP ของไทยในปีนี้นะคะแล้วก็รวมไปถึง ตัว ตลาดตราสารหนี้นะคะที่ ได้รับผลกระทบไปค่อนข้างหนักนะคะเพราะว่านักลงทุนเนี่ยไปแห่ขายออกมากันเยอะนะคะเพื่อต้องการในส่วนของสภาพคล่องนะคะมาถือเงินสดทำให้ราคาเนี่ยปรับตัวลงไปค่อนข้างหนักนะคะก็เลยต้องมีการเสริมสภาพคล่องเข้าไปช่วยพยุงตลาดตราสารหนี้นะคะซึ่งทาง ตัวกนง.ของเราเองเนี่ยก็มีการอินเจกเงินเข้าไปช่วยเหลือแล้วนะคะรวม 8.7 หมื่นล้านบาทนะคะในช่วงที่ผ่านมานะคะโดยรวมแล้ววันนี้เรามองว่า SET Index ของเราเนี่ยอาจจะมีการดีดตัวขึ้นได้ ในระยะสั้นนะคะ แต่ว่า ในแง่ของภาพโดยรวมเนี่ยก็คิดว่ายังไม่พ้นภาพใหญ่ที่ น่าจะ ยังคงเป็นขาลงอยู่นะคะกรอบการเคลื่อนไหวนะคะในวันนี้เนี่ย ก็จะอยู่ที่ระหว่าง 980 ถึง 1,075 จุดนะคะเป็นกรอบเทรดระยะสั้นของเราในวันนี้นะคะ สำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้น้อยยังเน้นการถือเงินสดอยู่เพราะคิดว่าน่าจะมีแรงเหวี่ยงค่อนข้างเยอะแต่ว่าสำหรับที่รับความเสี่ยงได้บ้างเข้ามาเก็งกำไรตามธีมหลักๆนะคะอย่างเช่น ในส่วนของมาตรการเรื่องของนโยบายลดดอกเบี้ยนะคะเรื่องของค่าเงินบาทอ่อนนะคะหรือแม้แต่เรื่องของการ work from home ต่างๆนะคะก็จะเป็นธีมเด่นที่น่าสนใจอยู่ในช่วงนี้นะคะสำหรับ หุ้นTechnical Pick นะคะวันนี้3ตัวนะคะเราแนะนำซื้อเข้ามานะคะทั้ง TU DTAC แล้วก็ B-Grim ค่ะ
ค่ะมาต่อกันด้วยในกลุ่มของท่องเที่ยวนะคะ ตัวเลขนักท่องเที่ยวในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ปรับลดลง 42.8% year on year นะคะ โดยลดลงจากเดือนที่แล้วนะคะ 45.9% นะคะ ซึ่งหลักๆก็มาจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะ ตั้งแต่ปลายเดือนมกราที่ผ่านมานะคะ ซึ่งทำให้หลายๆประเทศนะคะ ได้สั่งห้ามไม่ให้เดินทางมาไทยนะคะ รวมถึงการออกมาตรการสกัดต่างๆนะคะ รวมถึงการปิดประเทศนะคะซึ่งส่งผลให้กลุ่มนักท่องเที่ยวหลักๆนะคะ อย่างเช่นกลุ่มนักท่องเที่ยวจีนนะคะ ปรับตัวลดลงมากถึง 84.9% นะคะ เกาหลีใต้นะคะ ลดลง 72.6% มาเลเซียนะคะ ลดลง 39.6% อินเดีย 29.6% นะคะ แล้วก็ญี่ปุ่นหด ตัวลง 15.9% นะคะ รัสเซียชะลอตัวอยู่ที่ 11.9% นะคะ ส่งผลให้ จำนวนนักท่องเที่ยวใน 2 เดือนแรกของปี 63 นะคะ อยู่ที่ 1.87 ล้านรายนะคะ ลดลง 19.8% นะคะ โดยสร้าง sentiment ลบต่อเนื่องนะคะ ในกลุ่มท่องเที่ยวนะคะ โรงแรม แล้วก็สายการบินนะคะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดที่ยังคงทวีความรุนแรงนะคะ แล้วก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งมองว่ารุนแรงกว่ากรณีของซาร์นะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะ ตัวเลขนักท่องเที่ยวในเดือนมีนาคมนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 21 มีนาที่ผ่านมานะคะ เช่นกันก็ปรับลดลงกว่า 65.1% year on year นะคะ ซึ่งมองว่าทำให้การดำเนินของกลุ่มในไตรมาส 1นะคะ จะอ่อนแอมากกว่าที่ทางฝ่ายและตลาดคาด รวมถึงช่วงที่เหลือของปีนะคะ อาจจะมีการฟื้นตัวได้อย่างจำกัดนะคะ ทางฝ่ายยังแนะนำเป็นหลีกเลี่ยงลงทุนนะคะ จนกว่าจะเห็นสัญญาณการฟื้นตัวที่ชัดเจน แล้วก็สามารถจะยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสดังกล่าวได้ค่ะ
ค่ะ ต่อมาในส่วนของตัว ICT นะคะ วันนี้ค่ะ ทางกสทช.ก็ได้นัดประชุมวาระพิเศษนะคะ แล้วก็มีมติเห็นชอบนะคะ มาตรการช่วยเหลือประชาชนรวมถึงผู้ที่ได้รับผลกระทบในช่วงวิกฤตโควิด -19 นะคะ พร้อมทั้งเตรียมนำเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณานะคะ โดยมาตรการดังกล่าวก็ได้แก่ 1. การเพิ่มการใช้งานอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์เคลื่อนที่นะคะ 10 กิกะไบต์ต่อคนต่อเดือนนะคะ ให้แก่ผู้ใช้งานในปัจจุบันนะคะ คือ 1 เลขหมายต่อ 1 ผู้ให้บริการค่ะเป็นในระยะเวลา 3 เดือนนะคะ ตั้งแต่วันที่เห็นชอบจนถึง 30 มิถุนายน 63 ค่ะ โดยค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ให้หักออกจากเงินที่ผู้ให้บริการต้องชำระค่าประมูลขึ้นแก่กสทช.นะคะ มาตรการที่ 2 ค่ะ ก็เป็นการเพิ่มความเร็วสูงสุดนะคะสำหรับบริการ ADSL VDSL หรือ Copper นะคะ เท่าที่ผู้ให้บริการจะทำได้นะคะ ขณะที่บริการของ FTTX นะคะ ให้เพิ่มความเร็วนะคะ ดาวน์โหลดในระดับ 100 เมกะบิต per sec นะคะ โดยให้หักค่าใช้จ่ายนะคะ จากเงินที่ต้องส่งให้กับกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะหรือกทปส.ค่ะ ทางฝ่ายนะคะก็เห็นเป็นมุมมองบวกนะคะ ต่อทางด้านอุตสาหกรรมนะคะ ทั้งในปัจจุบันและก็อนาคตนะคะ หลังเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่ช่วยผลักดันและกระตุ้นการเข้าถึงเทคโนโลยีของประชาชนให้มีมากยิ่งขึ้นค่ะ ทางฝ่ายคงคำแนะนำนะคะ ลงทุนมากกว่าปกตินะคะ แล้วก็เลือก DTAC เป็น top pick นะคะ ของกลุ่มจาก downside risk ที่ต่ำค่ะ
ตัวต่อไปนะคะปตท.สผ.นะคะตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าราคาหุ้นเนี่ยยังค่อนข้างอ่อนไหวตามราคาน้ำมันค่อนข้างสูงนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าราคาน้ำมันเนี่ยปรับลงมาค่อนข้างเยอะนะคะหลังทาง OPEC ก็ไม่สามารถ ตกลงร่วมกันได้นะคะในการลดกำลังการผลิตนะคะทำให้ทางซาอุเองเนี่ยก็เพิ่มกำลังการผลิตนะคะ ซึ่งคาดว่าในเดือนเมษาเนี่ยตัวเลขการผลิตเนี่ยจะสูงเป็นประวัติการณ์นะคะที่ประมาณสัก 12.3 ล้านบาร์เรลต่อวันนะคะ ในขณะที่การส่งออกเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะคะในเดือนพฤษภาเนี่ยที่ประมาณสัก 10 ล้านบาร์เรลนะคะ ในขณะที่ตัวต้นทุน การผลิตน้ำมันเนี่ยของผู้ผลิตรายใหญ่ในโลกนะคะ อย่างซาอุดิอาระเบียเองนะคะก็อยู่แถวๆ20 ถึง 25 เหรียญ ต่อบาร์เรลนะคะ รัสเซียแล้วก็สหรัฐเนี่ยตัวเลขก็ใกล้ๆกันนะคะประมาณสัก 40 ถึง 50 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ แม้ว่าตัวจะไม่มีปัญหาเรื่องสงครามราคาน้ำมันเกิดขึ้นนะคะแต่ มุมมองแนวโน้มของในเรื่องของราคาน้ำมันดิบในปี 2563 เนี่ย คาดว่าค่อนข้างการฟื้นตัวเนี่ยจะค่อนข้างจำกัดนะคะจากเศรษฐกิจโลกนะคะเดิมเนี่ย ที่ได้รับผลกระทบจากในเรื่องสงครามการค้าที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งต้องบอกว่าปัจจัยนี้ก็ยังส่งผลต่อเนื่องมาในปีนี้นะคะแล้วก็ล่าสุดเองเนี่ย ประเด็นของโควิด -19 ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้ตัว ธุรกรรมการเดินทางการใช้น้ำมันหรืออื่นๆเนี่ยปรับลดลงนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยยังไม่สามารถปรับขึ้นได้ในระดับที่สูงนะคะสำหรับแนวโน้มผลประกอบการของปตท.สผ.เนี่ยก็คงเป็นไปในทิศทางเดียวกับราคาน้ำมันนะคะซึ่งต้องบอกว่าในปี 2562 เองเนี่ยรายได้จากกลุ่มลิควิดเนี่ยประมาณสัก 38% นะคะ ขณะที่แก๊สเนี่ยประมาณสัก 62% นะคะซึ่ง ต้องบอกว่าสัดส่วนรายได้ส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากแก๊สนะคะซึ่งมีส่วนเหลื่อมเวลาเนี่ยมี lag time ในการคิดราคาย้อนหลังเนี่ยประมาณ 3-24 เดือนนะคะทำให้ราคาเนี่ยก็จะมีความผันผวนน้อยกว่าราคาน้ำมันนะคะที่มีส่วนเหลื่อมเวลาเนี่ยประมาณสักเดือนเดียวนะคะราคาที่ปรับลงเนี่ยก็จะส่งผลต่อ การดำเนินงานของปตท.สผ.นะคะจากสูตรราคาผลิตภัณฑ์ที่อิงกับราคาน้ำมันสำเร็จรูปนะคะ ทำให้ทางฝ่ายเนี่ยได้ปรับลดสมมติฐานนะคะเดิมนะคะที่เราทางฝ่ายประเมินไว้ที่59เหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยเหลือ35เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ ปริมาณการขายเนี่ยก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ390 KBOED นะคะ ทั้งปีเนี่ยคาดหมายกำไรสุทธิเนี่ยปรับลงเหลือ 23,618 ล้านบาทนะคะถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยลดลงไป 52% นะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่ อาจจะทำให้ตัวราคาหุ้นเนี่ยปรับลงเนื่องจากว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็มีความกังวลต่อเรื่องการตั้งด้อยค่าแล้วก็ค่าความนิยมจากสินทรัพย์ที่มีอยู่นะคะซึ่งอาจจะมีข้อบ่งชี้ว่าอาจจะมีการด้อยค่าเกิดขึ้นนะคะอย่างเช่นที่บริษัทเคยตั้งในปี 3Q 58 นะคะที่ 1,385 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะซึ่งในปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าการตั้งด้อยค่าเนี่ยอาจจะไม่ได้มากอย่างปีที่ผ่านมานะคะเนื่องจากว่าตัวเลขของราคาน้ำมันที่ปรับลงเนี่ยมันไม่ได้เยอะอย่างตอนที่สมัยช่วงปี 58 นะคะสำหรับตัวปตท.สผ.เนี่ยระยะสั้นเนี่ยก็มองว่า ราคาหุ้นเนี่ยก็อาจจะยังได้รับผลกระทบจากราคาน้ำมันที่ปรับลงอย่างต่อเนื่องนะคะแต่จากสมมติฐานราคาน้ำมันนะคะที่ปรับลงทุกๆ5เหรียญเนี่ยก็ทำให้ราคาพื้นฐานเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปประมาณสัก 6-7 บาทต่อหุ้นนะคะณราคาปัจจุบันเนี่ยก็มองว่า ราคาหุ้นก็สะท้อนปัจจัยในลบไปค่อนข้างเยอะแล้วนะคะมี downside ค่อนข้างจำกัดนะคะแนะนำทยอยซื้อนะคะราคาพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ57บาทนะคะ57เนี่ยก็คืออิงสมมติฐานราคาน้ำมันแถวๆ30เหรียญต่อบาร์เรลนะคะตัวต่อไปนะคะฮาน่านะคะฮาน่าเนี่ยต้องบอกว่า โควิด -19 ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้ตัวปีนี้เนี่ยผลประกอบการอาจยังไม่ดีต่อนะคะซึ่งต้องบอกว่าทางผู้บริหารเองเนี่ยแจ้งว่าตัวที่โควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ทุกอย่างดูแย่ลงกว่าที่เคยคาดไว้นะคะทั้งจากในเรื่องของการขาดแคลนวัตถุดิบนะคะจากการหยุดผลิตในจีนนะคะหลังโรคระบาดที่เกิดขึ้นนะคะคำสั่งซื้อเนี่ยที่จะเห็นการเริ่มต้นในช่วงเริ่มผลิตในตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็มีการเลื่อนออกไปนะคะคือทุกๆอย่างเนี่ยก็รอให้สถานการณ์เนี่ยดีขึ้นนะคะซึ่ง คิดว่านะคะอาจจะเห็นแบบกว่าจะคลี่คลายลงเนี่ยเป็นปลายปีนี้นะคะหรือว่าอาจจะนานกว่านั้นก็ได้นะคะแต่ปัจจัยมีปัจจัยบวกเล็กๆต่อทางฮาน่าอย่างเดียวก็ในเรื่องก็คือในเรื่องของเงินบาทที่อ่อนค่าลงนะคะ ก่อนโควิด -19 ที่เกิดขึ้นเนี่ยตัว อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เองเนี่ยคาดว่าตัวยอดขายเองในปีนี้เนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นสัก 6% นะคะจากแรงหนุนการใช้ในเรื่องของ 5G IoT และ Cloud นะคะแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ทุกอย่างคงไม่เป็นอย่างที่เคยคาดไว้นะคะ ทำให้ตัวยอดขายโดยเฉพาะในส่วนของสมาร์ทโฟนเองเนี่ยก็ได้รับผลกระทบไปด้วยนะคะซึ่งจะส่งผลต่อบริษัทโดยตรงนะคะหากว่าโดยเฉพาะในครึ่งปีแรกนี้ที่ยังไม่เห็นการฟื้นตัวนะคะระยะสั้นเนี่ยยังไม่มีปัจจัยหนุนต่อการดำเนินงานนะคะแต่หากทุกอย่างดีขึ้นเนี่ยทางฝ่ายคาดว่าจะเห็นการกลับมาฟื้นตัวได้ค่อนข้างแรงนะจากผลประกอบการนะคะณราคาปัจจุบันแนะนำถือนะคะราคาพื้นฐานเนี่ย 20.7 นะคะ
ครับมาต่อนะครับในส่วนของ อมตะนะครับเมื่อวานนี้มี Opportunity Day นะครับ เรามองตัวนี้ที่ผ่านมาเราก็มองอยู่เรื่อยๆว่ามันเป็น global play นะครับมันไปกับเศรษฐกิจโลก มันไปกับการลงทุนต่างประเทศที่เข้ามาในประเทศไทยเพื่อ re-export เพราะฉะนั้นเนี่ยใน ส่วนของความ แรงจูงใจที่จะเข้ามาลงทุนเนี่ยขึ้นกับเศรษฐกิจโลกเมื่อวานนี้ผู้บริหารก็พูดถึงสถานการณ์โควิดนะครับก็มีผลลบต่อการดำเนินงานนะครับกิจกรรมการขายน่าจะชะลอนะครับชะงักด้วยนะครับเพราะว่าลูกค้าไม่สะดวกเดินทางภาวะเศรษฐกิจโลกทำให้โครงการลงทุนใหม่ๆของลูกค้าเลื่อน ไปเขาพูดว่าในส่วนของ2เดือนแรกนี่ขายได้เพียง60ไร่ ยังไม่ถึง 50% เลยครับของยอดขายที่ดินของ quarter 1ปีก่อนแปลว่า ถ้าเราอนุมานคร่าวๆยอดขายที่ดิน year to date นะครับลดลง 50% นะครับก็พูดอย่างนี้ได้เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ย ผมมามองในส่วนของกำไรนะครับ สำหรับเป้าขายที่ดินเขาไม่ได้พูดอะไรครับเขาพูดว่าเป้าเก่าที่ตั้งว่าโต 10% อาจจะต้องมีการพิจารณาปรับนะครับเขาไม่ได้พูดว่าปรับบวกปรับลบแต่ความรู้สึกเราคือปรับลบนะครับเพราะว่าเขาพูดว่าในส่วนโควิดนะครับถ้าลากไปนาน 6-7 เดือนมีผลแน่นอนนะครับกิจกรรมของการดำเนินงานจะหายไปนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เนี่ยเราประเมินในยอดขายที่ดินลดลงนะครับ 25% นะครับ ตอนนี้กำไรปีนี้เนี่ยรายได้ต้องพึ่ง backlog ที่ยกมา 2,600 นะครับ คิดว่าจะโอนปีนี้ประมาณ 70% หรือ 1,800 กิจกรรมการโอนตอนนี้ก็สะดุดนะครับก็เกี่ยวกับโควิดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการโอนนี่ต้องไปรอไตรมาสหลังๆนะครับหรือว่าครึ่งปีหลังขณะที่ก็หวังนะครับว่าการขายระหว่างปีหน้าจะมีได้เข้ามาประมาณ650ล้านเพราะฉะนั้นยอดโอนเนี่ยลดลง 24% มาจิ้นทรงตัวส่วนแบ่งกำไรบริษัทร่วมส่วนใหญ่เป็นโรงไฟฟ้าน่าจะนิ่งๆนะครับเพราะฉะนั้น เนี่ยปีนี้เราปรับลดกำไรปกติลดลง 10% เป็น 1,200 ล้าน ผมยังเห็น consensus ของบูมเบิร์กเนี่ยอยู่ค่อนข้างสูงนะครับผมคิดว่าหลังจากเขา ฟังเมื่อวานเนี่ยตลาดน่าจะปรับลดประมาณการอีกนะครับ ผมมองว่ายังแย่ต่อเนื่องนะครับกำไรมีความเสี่ยงซบเซานะครับ มีกระแสการลดประมาณการต่อเนื่องนะครับก็ยังมองเป็นหุ้นที่ยังเห็น downside ไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่า downside ยังเยอะอยู่นะครับแนะนำขายนะครับตัวอมตะนะครับ สำหรับในส่วนของตีข่าวเด่นนะครับเจาะเทรนตลาดในวันนี้นะครับ มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ